คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือมสธ.กับชุดรายการลักไทย และผมกันจันยาวุฒิวัน ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนเห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ ช่วงแรกของรายการในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลาครับกลับไปเรียนรู้เรื่องราวและความงดงามของเรือนไทยครับ สถาปัตยกรรมและภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับบรรพบุรุษไทยมาอย่างยาวนานครับ ไปติดตามกันเลยครับ
คำว่าเรือนในภาษาไทยเนี่ยแต่โบราณมาเนี่ยคำนี้หมายถึงที่พักอาศัยนะครับ ก็คือที่ที่เราอาศัยกินอยู่หลับนอนเนี่ยคนสมัยก่อนเราเรียกว่าเรือน ส่วนคำว่าบ้านเนี่ยสมัยก่อนเราหมายถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านเนี่ยก็คือเรือนจำนวนมากที่อยู่รวมๆกันตั้งอยู่ตามภูมิประเทศถิ่นฐานต่างๆริมแม่น้ำลำคลองโคกหนองอะไรต่างๆพวกนี้ เรือนไม่ได้มีเฉพาะเรือนไทยภาคกลางอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ เรือนเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของคนไทยที่อยู่ในภูมิภาคนี้มีกันเกือบทุกภาคไม่ว่าจะเป็นเรือนล้านนาเรือนอีสานเรือนไทยภาคกลางเรือนไทยปักใต้ ลักษณะโดยรวมของเรือนไทย หลักๆเลยเนี่ยเนื่องจากว่าเรือนไทยเป็นเรือนที่อยู่ในภูมิภาคเขตร้อนชื้น ลักษณะโดยรวมของเรือนก็คือจะเป็นเรือนหลังคาจั่วทรงสูง มุงด้วยกระเบื้องดินเผาบ้างมุงด้วยแป้นเกล็ดไม้บ้าง ส่วนตัวเรือนเราเรียกว่าเดี่ยวบน เดี่ยวบนก็จะเป็นการปิดล้อมพื้นที่ใช้สอยของเรือนด้วยฝาไม้ซึ่งมีฝาไม้ประเภทต่างๆสวยงามเป็นจำนวนมาก ส่วนใต้ถุนเรือนก็มักจะเป็นใต้ถุนโล่ง สาเหตุที่เป็นใต้ถุนโล่งเนี่ยก็เพราะว่าเรือนไทยแต่โบราณมาเนี่ย บางท้องถิ่นก็ตั้งอยู่ใกล้ที่ราบลุ่มแม่น้ำลำคลอง บางปีน้ำท่วม น้ำขึ้นน้ำเอ่อน้ำหลาก ใต้ถุนก็ปล่อยให้ท่วมน้ำไปได้ เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปนะครับเรือนไทยเนี่ยก็เป็นเรือนไม้ที่มีอยู่ในทุกภูมิภาค ลักษณะโดยรวมก็เป็นเรือนหลังคาจั่ว มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผา เรือนชั้นบนก็จะเป็น ฝาไม้และส่วนชั้นล่างก็จะเป็นใต้ถุนโล่ง ซึ่งก็ใช้พักผ่อนในเวลากลางวัน สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อการออกแบบปลูกสร้างเรือนไทย จริงๆแล้วมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ เพราะว่า เรือนไทยเนี่ย ก็คือสถาปัตยกรรมไทย เรื่องของคติความเชื่อ หลายๆท่าน ที่เคยอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านที่น่าจะมีอายุตั้งแต่ สัก 80-90 ปีขึ้นไปอาจจะเคยได้ยินนะครับ เรื่องประเพณีการปลูกเรือนเนี่ยคติความเชื่อต่างๆ ตั้งแต่การไปตัดไม้ การไปตัดไม้ของคนไทยสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ ที่สามารถสั่งซื้อตามโรงไม้ได้ เมื่อก่อนเนี่ยการจะไปตัดไม้ ก็ต้องนัดแนะกับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นเกลอเป็นเสี่ยวกัน แล้วก็พอได้หมดฤดูฝนแล้วเข้าฤดูแล้งเนี่ยนะครับ ก็เข้าป่าเพื่อจะไปตัดไม้ ก่อนจะเข้าป่าเนี่ยมีตั้งแต่วิธีการเปิดประตูป่าต้องทำพิธีขอขมานะครับ ซึ่งการขอขมาเนี่ยก็เหมือนกับว่ากึ่งๆนะครับ กึ่งๆกับการเชิญท่านผู้รู้มาให้คำแนะนำว่า จะเข้าป่าตัดไม้ครั้งนี้เนี่ยควรจะตัดไม้อะไรยังไงขนาดจะเป็นยังไง ไม่ใช่ตัดตามอำเภอใจ ถ้ากระบวนการนี้เทียบเคียงกันในปัจจุบัน ก็อาจจะเปรียบเทียบได้กับการทำประชาพิจารณ์เล็กๆนะครับ ว่าเนี่ยจะไปตัดไม้พร้อมจะออกเรือน อยากจะปลูกเรือนต้องมีไม้เนี่ยต้องทำอะไรกันยังไงบ้าง เสร็จแล้วคณะที่ตัดไม้เนี่ยเมื่อเข้าไปในป่าครับ เข้าไปในป่าแล้วก็ไม่ใช่ว่าพอไปเห็นต้นไหนถูกใจอยากจะตัดก็ตัดได้ตามอำเภอใจ มันต้องมีวิธีการมีคติความเชื่อที่แฝงอยู่ ต้องมีวิธีการดูลักษณะของไม้ ว่าไม้ต้นนี้เนี่ยถูกต้องตามตำราหรือเปล่า เป็ดไซไก่ตอด สลักลอดตาหมูสี อย่างเงี้ยนะครับ เป็นลักษณะที่ไม่เป็นมงคล ไม้พวกนี้เนี่ยคือมีกิ่งก้านมีตาเกิดขึ้นเยอะ การตัดมาทำเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสำหรับการจะใช้ทำเรือน ก็ต้องไปหาต้นที่มันมีความเหมาะสม พอจะตัดสักต้นหนึ่งครับ ก็ไม่ใช่อยู่ๆเอาขวานจามเปี้ยงเข้าไปได้เลย การจะตัดต้นไม้ คนไทยแต่โบราณมีความกตัญญูกตเวที ก็จะทำการขอขมาลุกขเทวดา เพื่อให้ลุกขเทวดาเนี่ยซึ่งสถิตอาศัยอยู่ที่ต้นไม้เนี่ยได้รับรู้รับทราบว่า จะตัดต้นไม้ไปเพื่อปลูกสร้างเรือนนะ ไม่ได้ตัดต้นไม้ไปเพื่อทำประโยชน์อื่น เมื่อทำการขอขมาแล้วเนี่ยจึงค่อยตัดเสร็จจึงค่อยมีการชักลากไม้ออกมา จะเห็นได้ว่ากระบวนการที่ผมยกตัวอย่างมานี้เป็นกระบวนการตัดแค่ตัดต้นไม้อย่างเดียวนะครับยังไม่ได้เอามาแปรรูปอะไรอื่นเลยเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามีคติความเชื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งคติความเชื่อเหล่านี้เนี่ย สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการวิธีคิดของคนไทยแต่โบราณซึ่งเป็นภูมิปัญญา เป็นการสร้างความรู้สึกที่มั่นคงปลอดภัยกตัญญูกตเวทีต่อสิ่งแวดล้อมสิ่งรอบข้างที่มีต่อตัวเรา เรือนไทยที่พวกเราทุกคนได้เคยเห็นผ่านตามาเนี่ย ถ้าหากแบ่งเป็นประเภทแล้วเนี่ยนะครับ จะพบว่ามีอยู่ด้วยกัน3ประเภทใหญ่ๆลักษณะที่เป็นเรือน ประเภทที่1ก็คือเป็นเรือนเครื่องสับ เรือนเครื่องสับก็คือเรือนที่สร้างจากไม้จริงทั้งหลังเลยนะครับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็น จันทันขื่อแปเสา คานตรงพื้นทุกอย่างล้วนเป็นไม้นะครับอันนี้เราเรียกว่าเรือนเครื่องสับ อย่างในภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้อันนี้เรือนไทยจุฬาเป็นเรือนเครื่องสับประเภทหนึ่ง เรือนเครื่องสับเนี่ยเป็นเรือนที่ หลักฐานทางโบราณคดีก็เชื่อว่าตั้งแต่เราพัฒนาพ้นจากเรือนเครื่องผูกมาแล้วเริ่มมีสุนทรียภาพเริ่มมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น คนไทยแต่โบราณมาก็นิยมปลูกสร้างเรือนเครื่องสับเป็นที่อยู่อาศัยกัน ประเภทที่2เรียกว่าเรือนเครื่องก่อ เรือนเครื่องก่อเนี่ย ถ้าเช็คจากประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยจะพบว่าช่วงประมาณปลายรัชกาลที่2นะครับปลายรัชกาลที่2เนี่ยไทยเราเริ่มมีการค้าขายกับประเทศจีนมากขึ้น เรือนเครื่องก่อเนี่ยได้เป็นนวัตกรรมใหม่ ของคนไทยในยุคนั้น มีในพงศาวดารนะครับกล่าวถึงเรื่องของเหตุอัคคีภัยที่เกิดขึ้นในพระบรมมหาราชวัง และโปรดให้รื้อสร้าง ปลูกสร้างเรือนซึ่งของเดิมเนี่ยเป็นเรือนเครื่องสับนะครับปลูกกันเบียดเบียดของฝ่ายในให้กลายเป็นเรือนเครื่องก่อขึ้นมา และนอกจากนี้เนี่ย เรือนเครื่องก่อก็ยังถูกนำไปใช้ในสมัยรัชกาลที่2ตอนปลายมาจนถึงตลอดช่วงรัชกาลที่3โปรดให้ นายช่างปลูกสร้างเรือนเครื่องก่อขึ้นเป็นกุฏิพระนะครับซึ่งเรือนเครื่องก่อเนี้ย คำว่าก่อก็มาจากคำว่าก่ออิฐถือปูน การก่ออิฐถือปูนก็เป็นเทคโนโลยี ถามว่าใหม่ไหมก็ไม่ได้ใหม่เพราะว่าอาคารโบสถ์วิหารเราก็ใช้การก่ออิฐถือปูนแต่อาคารโบสถ์วิหารพวกนั้นเนี่ยเราจัดประเภทอยู่ในเรียกว่าเป็นอาคารเครื่องลำยอง สำหรับที่เป็นเรือนเนี่ยเรือนเครื่องก่อก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่2และตลอดรัชกาลที่3ส่วนเรือนประเภทที่3ที่ผมอยากจะแนะนำคือเป็นเรือนเครื่องสับกึ่งเรือนเครื่องก่อ ตัวอย่างที่สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับ ตัวอย่างเช่น วัดมหันกุฏิพระวัดมหันนภาราม กุฏิพระวัดราชาธิวาส หรือ อีกที่หนึ่งซึ่งก็เป็นสถานที่สำคัญพอสมควรเลยก็คือ วังบ้านหม้อ สามตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่านวัตกรรมของการก่อสร้างสถาปัตยกรรมไทยประเภทเรือนพักอาศัยเนี่ยได้เดินทางมาสู่จุดที่ นำข้อดีของเรือนเครื่องสับและเรือนเครื่องก่อมาผสมผสานกัน ส่วนตัวอย่างต่อๆไปที่ อาจจะมีขึ้นนะครับ ซึ่งเราอาจจะพบเห็นบ้างก็คือ ตามต่างจังหวัด เวลาที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับในยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรือนพื้นถิ่นก็ตามหรือเรือนที่มีความพยายามที่จะนำเรือนไทยมาปรับปรุงใช้ใหม่ให้สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันก็ตามเราก็จะเห็นว่า เจ้าของเรือนก็มักจะนิยมกั้นห้องที่ใต้ถุนเรือน ด้วยผนังก่ออิฐบ้างอะไรต่างๆบ้าง ปรากฏการณ์เหล่านี้ก็เป็นวิวัฒนาการหนึ่งของสถาปัตยกรรมไทย จากประเพณีก็สู่การประยุกต์เข้ากับสถาปัตยกรรมร่วมสมัยมากขึ้น
เรือนไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่หรือการแต่งงาน และช่วงต่อไปผมจะพาคุณผู้ชม ไปเรียนรู้จากการสืบสานภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรือนไทย ไปติดตามกันครับ
การอนุรักษ์และการสืบสานเรือนไทย ผมขออนุญาต พูดถึงประเด็นนี้ใน3หัวข้อ หัวข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอน เป็นที่น่ายินดีว่า สถาปัตยกรรมไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาตินี้ได้มีการเรียนการสอน ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์2แห่งด้วยกันคือที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ และที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็มีการเปิดสอนในหลักสูตรสถาปัตยกรรมไทยเช่นกัน ทั้งสองโรงเรียนนี้ได้ ทำการสืบสานองค์ความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรมไทย ไม่ใช่แค่การอนุรักษ์แต่เพียงอย่างเดียวแต่ ยังได้พยายามที่จะสืบทอด การออกแบบสถาปัตยกรรมไทยเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน ในสังคมปัจจุบัน ประเภทที่2นะครับก็คือ เรื่องของการสื่อสารในโลกโซเชียลทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามียูทูบเบอร์จำนวนมากที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องไทยๆเรื่องของเรือนไทยเรื่องของสถาปัตยกรรมไทย จะมากบ้างน้อยบ้างแต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีให้เห็นว่าภายใต้สังคมโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ยังมีคนจำนวนหนึ่งที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสถาปัตยกรรมไทยเรือนไทยต่างๆและในประเด็นที่3ครับ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่า ผู้ที่สนใจเรื่องเรือนไทยสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยสามารถ ไปเยี่ยมชมเรือนไทยซึ่งเป็นของจริง สามารถที่จะเข้าไปสัมผัสถึงรูปทรงที่ว่างบรรยากาศธรรมชาติแวดล้อมการใช้งานจริงๆได้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง อย่างข้างหลังผมนี้คือเรือนไทยจุฬานะครับศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งออกแบบโดยรองศาสตราจารย์ดร.ภิญโญสุวรรณคีรี ศิลปินแห่งชาติราชบัณฑิตท่านอาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติ และยังมีอาจารย์อีกหลายท่านในหลายภาควิชาที่ได้ช่วยกันออกแบบเรือนไทยหมู่นี้ขึ้นไว้ ไม่ได้มีแค่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับ ที่อื่น ก็ยังมีเช่นเรือนไทยที่มหาวิทยาลัยมหิดล เรือนไทยที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เรือนไทยที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งอันนั้นเป็นเรือนท้องถิ่นเป็นเรือนล้านนาได้มีการจำลองเรือนย้ายเรือน ของล้านนาเก่าๆที่มีค่ามาเก็บรักษาไว้ ในมหาวิทยาลัยต่างๆก็ให้ความสำคัญกับเรื่องศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมไทย ก็จะมีการนำเรือนลักษณะนี้มาใช้นะครับเพื่อให้นิสิตนักศึกษาที่เรียนอยู่ในสถาบันการศึกษาสนใจเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมเรียนรู้ตลอดจนถึงผู้ที่สนใจต่างๆนอกจากสถาบันการศึกษาครับก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่มีการส่งเสริมเรื่องเรือนไทยอยู่อาทิ เรือนไทยอัมพวาอุทยานร.2 ที่อุทยานร.2เนี่ยมีเรือนไทยอยู่2หมู่ใหญ่ๆที่สำคัญนะครับ หมู่แรกเป็นเรือนเครื่องสับ เรือนเครื่องสับหมู่นี้เนี่ยเป็นเรือนที่สร้างขึ้นเมื่อครั้งที่ก่อตั้งอุทยานร.2 เรือนไทยหมู่นี้ออกแบบโดยท่านอาจารย์ฤทัยจากมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นเรือนไทยที่สวยงามมากนะครับตั้งอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น ภายหลัง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้มีรับสั่ง ให้พลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นศิลปินแห่งชาติ ได้ทดลองออกแบบเรือนไทย โดยที่ไม่ใช้ไม้ โดยที่ใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นวัสดุร่วมสมัยในปัจจุบัน ท่านพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่น ได้ทดลองออกแบบเรือนไทยขึ้นอีกหมู่หนึ่งอยู่ลึกเข้าไปทางด้านริมน้ำเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกันอยู่ในอุทยานร.2เนี่ยนะครับ เรือนไทยหมู่นี้มีความงดงามมากมีการออกแบบที่ถูกต้องตามประเพณีแบบแผน เพียงแต่ว่าโครงสร้างทั้งหมดของเรือนหมู่ที่2นี้เนี่ยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดเลย ฝาเรือนเป็นผนังก่ออิฐแล้วปั้นปูนเป็นลูกฟักล้อเลียนฝาปะกลลูกฟัก โครงหลังคาเปลี่ยนเป็นโครงหลังคาเหล็กมุงกระเบื้องดินเผาหน้าจั่วก็เป็น งานปั้นปูนเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่า เรือนไทยเนี่ย ถ้าเราจะศึกษากันจริงๆแล้วเนี่ยตัวอย่างมีมากมายนะครับไม่ได้มีอยู่แค่ที่เรือนไทยจุฬาแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้น อันหนึ่ง ถ้าเราจะศึกษาเรื่องเรือนไทยก็ยังมี ข้อมูลที่เป็นภาคเอกสารที่เป็นงานวิชาการงานวิจัยต่างๆทั้งที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ที่มหาวิทยาลัยต่างๆผมเชื่อว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรือนไทยตลอดจนถึงเรือนไทยที่เป็นเรือนพื้นถิ่นในภูมิภาคต่างๆอีกเป็นจำนวนมาก สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาโลกของเรือนไทยยังมีโอกาสให้ท่านได้ไปศึกษาเปิดชมอีกกว้างมากนะครับ
การสืบสานเรือนไทยในปัจจุบัน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอนุรักษ์เรือนเก่าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการส่งต่อองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และเปิดหลักสูตรการสอนวิชาช่างไม้แบบโบราณ เพื่อถ่ายทอดเทคนิคการเข้าไม้ การแกะสลักลวดลาย หรือแม้กระทั่งการเลือกใช้วัสดุธรรมชาติที่เหมาะสมให้กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากไม่มีการส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ ภูมิปัญญาอันชาญฉลาดก็จะเลือนหายไปตามกาลเวลา นอกจากการสอนแล้วยังมีการประยุกต์ใช้แนวคิดเรือนไทยในการออกแบบร่วมสมัยมากขึ้น เราจะเห็นได้จากอาคารสมัยใหม่หลายแห่งที่นำเอาลักษณะเด่นของเรือนไทย เช่น ใต้ถุนสูง มาปรับใช้เพื่อลดความร้อนและป้องกันน้ำท่วม หรือการออกแบบหลังคาให้มีชายคาที่ยื่นยาวเพื่อป้องกันแดดและฝน ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมยังสามารถนำมาใช้ได้อย่างสร้างสรรค์และตอบโจทย์วิถีชีวิตในปัจจุบันได้ การสืบสานศิลปวัฒนธรรมเรือนไทยยังสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคมอีกมากมาย เช่น การเปิดเรือนไทยเก่าให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นโฮมสเตย์ หรือเป็นสถานที่จัดงานต่างๆ ทำให้เรือนไทยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับชุมชน และที่สำคัญที่สุด การสืบสานนี้ได้ช่วยสร้างความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเองให้กับคนไทยทุกคน ให้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะและวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ไว้ การอนุรักษ์เรือนไทยถือเป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อคงไว้ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าครับและช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรือนไทยที่ไปไกลถึงต่างแดนจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ ในโลกยุคใหม่ที่พรมแดนต่างๆเริ่มเลือนลางลง การศึกษาเรือนไทยได้ขยายขอบเขตจากภายในประเทศสู่เวทีโลก การจัดการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศได้เริ่มนำเอาองค์ความรู้เรื่องเรือนไทยไปเผยแพร่มากขึ้น ทำให้ผู้สนใจจากทั่วทุกมุมโลกได้มีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจในปรัชญาเบื้องหลังของสถาปัตยกรรมไทยที่สอดคล้องกับธรรมชาติอย่างแท้จริง นอกจากนี้มหาวิทยาลัยหลายแห่งในต่างประเทศได้มีการจัดการหลักสูตรหรือการบรรยายพิเศษที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมไทย โดยเน้นไปที่การศึกษาหลักการออกแบบเรือนไทยที่สอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยคอร์เนลในสหรัฐอเมริกาได้เคยมีการนำเสนอผลงานวิจัยที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการบันทึกและสร้างแบบจำลองดิจิทัลของสถาปัตยกรรมไทยซึ่งรวมถึงเรือนไทยด้วย เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการศึกษาและอนุรักษ์ระยะยาว พิพิธภัณฑ์เรือนคำเที่ยงของสยามสมาคมในกรุงเทพมีความร่วมมือกับภัณฑารักษ์ชาวฝรั่งเศสเพื่อปรับปรุงรูปแบบการจัดแสดงให้ทันสมัยขึ้น โดยผสมผสานเทคโนโลยีเสียงและภาพทำให้เกิดประสบการณ์การเข้าชมเรือนไทยที่มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแง่ของการเรียนการสอนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการวิจัยและพัฒนาเพื่อนำองค์ความรู้ดั้งเดิมมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน นักวิจัยต่างชาติได้เข้ามาศึกษาเทคนิคการเข้าไม้แบบต่างๆของเรือนไทย ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่น่าทึ่งในเรื่องของความยืดหยุ่นและความทนทาน นอกจากนี้ยังมีการศึกษาด้านวัสดุศาสตร์ เพื่อหาวิธีการดูแลรักษาไม้ให้คงทนยาวนานขึ้น หรือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการบันทึก และสร้างแบบจำลองสามมิติของเรือนไทยที่สำคัญ เพื่อการอนุรักษ์ในอนาคต การทำงานร่วมกันเช่นนี้ทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆ ในการรักษาและต่อยอดเรือนไทยให้ยั่งยืน ในทางกลับกันเราได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมและองค์ความรู้จากต่างประเทศ มาประยุกต์ใช้กับเรือนไทยเช่นกัน เช่น การนำแนวคิดการออกแบบพื้นที่ใช้สอยแบบเปิดโล่ง หรือการใช้วัสดุที่หลากหลายมากขึ้น มาผสมผสานกับโครงสร้างแบบดั้งเดิม ทำให้เกิดเรือนไทยประยุกต์ ที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้ แต่ตอบสนองการใช้งานในชีวิตสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี้จึงเป็นกระบวนการที่สร้างสรรค์และไม่หยุดนิ่ง เป็นการแสดงให้เห็นว่ามรดกทางวัฒนธรรมจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อสามารถเปิดรับและปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยได้เช่นกัน
เรือนไทยในระดับนานาชาติ เป็นที่น่ายินดีครับที่ทุกวันนี้เนี่ยสถาปัตยกรรมของชาติเรา ได้เริ่มมีการเผยแผ่ออกสู่วงกว้างในระดับโลก สมัยก่อน สัญลักษณ์ที่ ประเทศไทยส่งให้เป็นสื่อแทนความรัก ความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศก็คือศาลาไทย ซึ่งเป็นตัวแทนของชาติไทย เช่นเดียวกับช้างไทยและก็ต้นดอกราชพฤกษ์ ตอนนี้โครงการที่เป็นการออกแบบใหม่นะครับ ปลูกสร้างเรือนไทยในต่างประเทศ เท่าที่พอจะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ง่ายๆชัดๆก็คือผลงานการออกแบบของท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิญโย สุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติราชบัณฑิต ท่านได้มีโอกาสไปออกแบบเรือนไทยอยู่ในต่างประเทศครับเป็นเรือนไทยหมู่ขนาดใหญ่ ออกแบบโดยใช้ไม้สนไม้ซีด้า ปลูกสร้างโดย ช่างก่อสร้างชาวต่างชาติล้วนๆนะครับ แต่การออกแบบเนี่ยเป็นผลงานของท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิญโย เรือนไทยแห่งนี้อยู่ที่เอ็กโควัลเล่ประเทศแคนาดาอยู่ท่ามกลางหิมะอุณหภูมิที่ติดลบกว่า 40 องศา เรือนไทยก็ยังสามารถจะตั้งตระหง่านเพื่ออวดโฉมความงาม สุนทรียภาพแบบคนไทยให้ชาวโลกได้เห็นได้ปรากฏ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยครับ ที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนเห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ